สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง เอ็น บี ที สิบห้านาฬิกาค่ะ นายกรัฐมนตรียอมรับว่านำเรื่องการยกเลิกกฎอัยการศึกขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแล้ว และเตรียมใช้กฎหมายใหม่ดูแลสถานการณ์แทน คุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล เชิญคุณปวีณาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจนะคะว่าการใช้คำสั่งใหม่ตามกฎหมายมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญนั้นจะทำให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันเองค่ะก็ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นไม่เคยละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้ได้นำเรื่องการยกเลิกกฎอัยการศึกขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแล้ว โดยเตรียมใช้คำสั่งใหม่ตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญมาดูแลสถานการณ์ ซึ่งร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะประกาศใช้ได้ในเร็วๆนี้ เบื้องต้นคำสั่งมีรายละเอียด ห้าถึงหก ข้อด้วยกันประกอบด้วยความมั่นคง การใช้กำลังทหารช่วยงานข้าราชการ การใช้อำนาจตรวจค้นจับกุมผู้กระทำความผิด ส่วนตำรวจสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายได้ตามปกติ เชื่อว่าการใช้อำนาจตามกฎหมายใหม่จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศดีขึ้น นายกรัฐมนตรียังยืนยันด้วยนะคะว่าไม่เคยปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนและให้ใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่ และขณะนี้กำลังเดินตามรถแมพที่วางไว้
ไม่ได้เอาทหารมาทำอะไรเอาทหารไปช่วยงานของข้าราชการต่างๆตำรวจก็ใช้กฎหมายปกติอาญาเข้าไป เราก็จะเพิ่มอำนาจในการตรวจค้นจับกุมร่วมกันทหารตำรวจด้วยการสอบสวนได้บ้าง ควบคุมตัวพนักงานสอบสวนแต่ไม่ใช่สถานไม่ใช่ห้องขังถือว่าเป็นผู้ต้องหาเรื่องของศาลอะไรศาลทหารศาลทหารก็มีเฉพาะคดีเรื่องความมั่นคงคดีอะไรเนี่ยขึ้นศาลแล้วศาลเวลานี้ถ้าทำมันใหม่เนี่ยนะศาลทหารนี่ไม่ใช่ศาลเดียว เป็นศาลทหารที่มีสามศาล ไม่ต้องกลัวหรอกนะถ้ามันไม่ผิดแล้วจะกลัวทำไม เออ
ทางด้านของนายอนุสิทธิ์คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมั่นใจว่านายกรัฐมนตรีจะพิจารณาการใช้กฎหมายอย่างรอบคอบสอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อให้ประเทศสามารถปฏิรูปได้และนายกรัฐมนตรีไม่เคยใช้อำนาจในการทุจริตหรือประพฤติในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการรับทราบการแถลงผลการทำงานของรัฐบาลครบรอบ หก เดือนค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนั้นจะแถลงผลงานในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนจากนั้นรัฐมนตรีแต่ละคนจะแถลงผลงานในกระทรวงของตัวเองส่วนรองนายกรัฐมนตรีทั้ง ห้า คนจะบันทึกเทปคนละครึ่งชั่วโมงค่ะและนำเทปมาออกอากาศผ่านทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปค่ะคุณพัชชาคะ
ค่ะขอบคุณคุณปวีณาค่ะ มาดูทางด้านตำรวจนครบาลค่ะ เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมคดีคนร้ายปาระเบิดศาลอาญาค่ะ พลตำรวจโทศิวรารังสิพรามนกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวถึงความคืบหน้าคดีคนร้ายปาระเบิดใส่ลานจอดรถศาลอาญาเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาว่าขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์นี้ ส่วนการสรุปสำนวนคดีจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะเนื่องจากได้ประสานให้อัยการสูงสุดเข้ามาช่วยดูแลโดยเฉพาะการขยายผลถึงผู้เกี่ยวข้องในระดับสั่งการซึ่งตำรวจพบข้อมูลภาพถ่ายนายมนูญชัยชนะหรืออเนกซานฟรานร่วมกับนักการเมืองชื่อดังรวมไปถึงแกนนำคนเสื้อแดงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนางสาวณัฐธิดามีวังปลาหรือแหวนผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ซึ่งจะให้พนักงานอัยการในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นผู้พิจารณาอีกครั้งว่าจะต้องดำเนินคดีบุคคลใดเพิ่มเติมบ้าง สำหรับคดีนี้ตำรวจขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาไป สิบเก้า คนสามารถจับกุมได้แล้ว สิบหก คนและส่วนอีก สาม คนคือนายมนูญชัยชนะหรืออเนกซานฟรานนายวีรศักดิ์โตวังจรและนายธนาวุฒิอภินันทาวรอยู่ระหว่างหลบหนีค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารตกหน้าผาในเปรูมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า คนค่ะ เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของเมื่อวานเมื่อรถโดยสารคันดังกล่าวกำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองปูกิโอในภูมิภาคไออากูโชทางภาคใต้ของเปรูแต่ระหว่างทางเกิดเสียหลักพุ่งตกหน้าผาสูง หนึ่งพัน เมตร มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเก้า คนและบาดเจ็บอย่างน้อย สามสิบเจ็ด คนนับเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ร้ายแรงครั้งที่สองที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งสัปดาห์ในประเทศบนเทือกเขาแอนดีสแห่งนี้ จากการสอบสวนในเบื้องต้นตำรวจระบุว่า สภาพอากาศเลวร้ายอาจเป็นปัจจัยหนึ่งของอุบัติเหตุโดยเปรูกำลังเผชิญกับฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและโคลนถล่มก่อนหน้าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่นานเพิ่งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์หลายคันชนกันบนทางหลวงทางภาคเหนือซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงอย่างน้อย สามสิบสี่ คนค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมง เอ็น บี ที ค่ะทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวได้ใหม่ในข่าวภาคค่ำนะคะดิฉันพัชชาภัทรเดชาธรรมต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ข้าราชการคือผู้ทำงานตามรอยพระยุคลบาท เพื่อประโยชน์ของประชาชน หนึ่ง เมษายน วันข้าราชการพลเรือน